เออนี่อ๋อคุณอนุทินกับคุณณัฐพงษ์คุณเท้ง ปิดห้องคุยกันนอกรอบสี่สิบห้านาทีแล้วนะ นี่
อ้าวแล้วนี่คือเสร็จแล้วใช่ไหมคะเลยเดินออกมาด้วยกันใช่เดินออกมาซึ่งลองดูสีหน้าของทั้งสองท่าน อ่าคุณอนุทินยิ้ม หน้าตาดูสดใสนะข่าวบอกคุณเท้งก็ยิ้ม
พูดคุยกันลงตัวไหมพี่ อืมอืมอ๋อเดี๋ยวต้องประชุมกันอีกใช่ไหม แต่บรรยากาศดีเนาะในที่พูดคุยกันสองคน เพิ่ง เพิ่งเจอกันครั้งแรกเลยไหมฮะ อืมอืมอืมแต่บรรยากาศดีเนาะเหมือนว่าครั้งนี้สองพรรคได้เจอกันทั้งคู่เลย
จริงๆรู้จักกันเจอกันในสภา
อ๋อ ครับ
แต่ว่ายังไม่เคยได้คุย
อืม
เรื่องงาน
อืมอืม
นี่เราก็คุยกัน
อืม
ความเห็นคนอื่นก็
ได้ ครับขอบคุณครับ
ฮะ
ไม่ในนี้บอกว่าออกมา
เข้าไปประชุมน้อง ใช่ไหม
อ้าวในนี้บอกว่าออกมา
เออ
แล้วก็เดี๋ยวไปคุยกันต่อเมื่อกี้คุยภาพรวม
อืม
ประมาณนั้นนะปะคะ
เอานี่ คุยกันแล้วแล้วนี่คือการจับมือห้าพรรคฝ่ายค้าน ห้าพรรคฝ่ายค้านเอาไทยสร้างไทยยังอยู่ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ อ้าว นี่ฮะ นักข่าวเขียนพาดหัวมันไงลองอ่านดูไหม ชื่นมื่น ห้าพรรคฝ่ายค้านโชว์จับมือเหนียวแน่น ขอตรวจสอบรัฐบาลเท้งณัฐพงษ์ ยันไม่ก้าวก่ายจุดยืนซึ่งกันและกัน คุณหญิงสุดารัตน์ดีใจน้องใหม่ภูมิใจไทยมาอยู่ด้วยเสริมความเข้มแข็ง อนุทินปลื้มได้รับการต้อนรับอบอุ่น พร้อมตรวจสอบรัฐบาลเต็มที่เลยทีเดียว นี่ ประชุมกัน แกนนำประชาชนมีณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิวิโรจน์ ลักขณาดิศร รังสิมันต์โรม ปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุล พิจารณ์ชวะวัฒนวงศ์พาริศวัชรศิลป์ ภูมิใจไทยมีอนุทินชาญวีรกูลชัยชนกชิดชอบ ภราดรศิลปิศนานันทกุล
กรวีปริศนานันทกุลแล้วก็คุณแนนบุญญธิดาค่ะโฆษกพรรค
พลังประชารัฐมีชัยมงคลชัยรบ
รองหัวหน้าพรรคแล้วก็มีคุณฉกาจพัฒนกิจวิบูลย์ค่ะรองหัวหน้า
ไทยสร้างไทย
มีคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคค่ะ
แล้วก็มีคุณชัชวาลแพทยาไทยสสร้อยเอ็ดเลขาธิการพรรค เป็นธรรม
คุณกนวีสืบแสง
อ่ะไปฟังดูบรรยากาศเลยไหมไหน อะไรนี่คืออะไร ฮะ อืม
หัวหน้าพรรคนะครับฝ่ายค้านทุกท่านรวมถึงผู้ที่เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับวันนี้ก็เปิดสมัยประชุมใหม่นะครับก็เป็นสิ่งที่พวกเราจะมาหารือกันว่าในฝั่งของพรรคฝ่ายค้านนะครับมีประเด็นอะไรที่เราสามารถเคลื่อนร่วมกันได้ ในขณะเดียวกันเนี่ยการขับเคลื่อนในนามพรรคฝ่ายค้านเนี่ยก็มีบางอย่างที่อาจจะไม่ได้เหมือนกับการร่วมรัฐบาลนะเพราะนั้นเราเองก็ให้เกียรติและก็เคารพซึ่งกันและกัน อะไรที่เป็นจุดยืนข้อแตกต่างของพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับ เราเองก็ไม่ก้าวก่ายนะครับในแต่ละพรรคแต่วันนี้เนี่ยวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อแสวงหานะครับอะไรที่เป็นจุดร่วมที่เราสามารถผลักดันร่วมกันได้ภายใต้สถานการณ์ของประเทศที่อยู่ในวิกฤตในปัจจุบันครับ
ครับวันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่พรรคภูมิใจไทยนะครับได้มาปฏิบัติหน้าที่ ในสภาผู้แทนราษฎรในฐานะที่เป็น ฝ่ายค้านซึ่งร่วมกับทางพรรค ประชาชนพรรคไทยสร้างไทยพรรค พลังประชารัฐและก็พรรคเป็นธรรมนะครับก็จริงๆแล้ว พวกเราทุกคนก็รู้จักกันหมดนะครับแล้ววันนี้ เมื่อเช้าก็ได้มีการ ไปประชุม นะครับหารือร่วมกับทางท่าน ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรก็คือท่านหัวหน้าณัฐพงศ์นะครับก็บรรยากาศเป็นไปได้ด้วยดีนะครับได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นแล้วก็ขอยืนยันว่าทางพรรคภูมิใจไทยก็จะไปปฏิบัติหน้าที่ ในฐานะและบทบาทของการเป็น ฝ่ายค้านฝ่ายตรวจสอบในสภาผู้แทนราษฎรอย่างเต็มที่ร่วมกันกับพรรคร่วมฝ่ายค้าน ทุกพรรคครับผม
นี่ อ่าก็ คงจะเริ่มต้นเดี๋ยววันนี้วันแรกของสภาเลย ต้องติดตามด้วยเรื่อง Entertainment Complex สัปดาห์หน้าใช่ไหม
ค่ะ
คุณณัฐพงศ์บอกว่าอยากให้ถอนไป
อืม
เพราะที่เป็นอยู่เพียงแค่บอกว่าจะเลื่อน
อืม
ถูกไหม อันนี้พูดตั้งแต่เมื่อวานแล้วอ่ะ เดี๋ยวคุยกันตรงนี้